วิธีการแต่งกายตามขั้นตอนตัวลิง เครื่องแต่งกายตัวลิงหรือหนุมานประกอบด้วย 1. ข้อเท้าทำด้วยผ้าปักสีแดงสำหรับตัวโขนลิงทุกตัว 2. สนับเพลาหรือกางเกง 3. ผ้านุ่งหรือภูษาหรือพระภูษา 4. ห้อยข้างหรือเจียรบาทหรือชายแครง 5. หางลิง 6. ผ้าปิดก้นหรือผ้าห้อยก้น 7. เสื้อ ลวดลายทักษิณาวัตรใช้แทนขนลิง 8. รัศเอว 9. ห้อยหน้าหรือชายไหว 10. กรองคอหรือนวมคอ 11. เข็มขัดหรือปั้นเหน่ง 12. ทับทรวงทำด้วยผ้าปักหรือโลหะ 13. สังวาลทำด้วยผ้าปักหรือสายเพชรเทียม 14. ตาบทิศทำด้วยผ้าปักหรือโลหะ 15. พาหุรัดตามปกติแล้วเย็บติดกับตัวเสื้อ 16. ข้อมือผ้าตามปกติแล้วเย็บติดกับตัวเสื้อ 17. หัวโขนคือหัวหนุมาน วิธีการแต่งกายตามขั้นตอนตัวลิง การแต่งกายโขนตัวลิงจะเริ่มจากช่วงล่างก่อนเช่นกัน ลำดับแรกคือข้อเท้า จากนั้นจึงใส่สนับเพลา ผ้าพอก ผ้านุ่ง หางลิง ห้อยก้น ห้อยข้าง เสื้อ รัศเอว ห้อยหน้า กรองคอ ทับทรวง เข็มขัด สังวาล เมื่อเรียบร้อยแล้วขั้นตอนสุดท้ายจึงจะสวมศิลาภรณ์ได้แก่ศีรษะหนุมาน ซึ่งแต่ละขั้นตอนจะมีเทคนิคและวิธีการแต่งกายดังนี้ ข้อเท้า ผู้แสดงเป็นตัวลิงจะใส่ข้อเท้าที่เป็นผ้า โดยผู้แสดงจะเป็นผู้เย็บตรึงเอง การเย็บข้อเท้าผ้าจะผูกปมไว้ด้านหลังข้อเท้าทั้งสองข้าง และควรดูอย่าให้ลายกลับกัน สนับเพลา ลักษณะของสนับเพลาจะเป็นกางเกงปลายขารัด เอวปล่อยเหมือนกางเกงจีน การนุ่งสนับเพลาจะต้องจับขอบกางเกงรวบเข้ามาที่เอว หรือคาดเชือกเส้นเล็กผูกไว้พออยู่ หรือจะรวบเข้ามาเคียนผูกเป็นปมไว้ที่เอว ตามแต่ความถนัดของผู้แสดง สนับเพลานั้นก่อนนุ่งผ้าจะนุ่งให้หย่อนกว่าระดับที่ต้องการแต่งเล็กน้อย เชิงสนับเพลาอยู่ระดับน่อง ให้ลายคลุมพอดีเข่า เรียกกันว่า ชักเชิงสนับเพลาขึ้น แล้วจัดปลายงอนที่เชิงสนับเพลาให้อยู่ตรงกลาง ผ้าพอก การนุ่งผ้าพอกเป็นการเสริมสะโพกให้ดูผายขึ้น เหมาะสำหรับผู้แสดงที่เป็นผู้ชาย เพราะจะช่วยให้จับจีบตีปีกผ้านุ่งได้สวยงาม โดยนุ่งผ้าลายทับสนับเพลา ผูกปมไว้ตรงกลาง จับชายผ้าด้านล่างพับขึ้น แล้วตลบผ้าที่เหลือเก็บเข้าด้านใน ระดับสะโพกทั้งสองข้าง
ว่า
ผ้านุ่ง การนุ่งผ้าตัวลิงนั้นเป็นการนุ่งผ้าแบบก้นแป้น ขั้นตอนและวิธีการนุ่งคล้ายกับการนุ่งแบบหางหงส์
อืม
จีบผ้าทบซ้อนกันเข้าหาตัวผู้แสดง
เออ มันไม่ได้ว่าสวยมาก เก่ง ว่าเป็น
จับจีบหลังสามจีบ ลักษณะและวิธีการจับผ้าจะเหมือนกับวิธีการนุ่งหางหงส์
ไม่โกรธไม่อยากดื่ม บางทีมันก็ ยังไงดีอะ คือมันเบื่อมันไม่อยาก บางทีมันเรียกกระจก แบบ มันเหวี่ยง แบบ ใช่เลยแบบ
ผู้แสดงหันหน้าเข้าหาผู้แต่ง ผู้แต่งจัดแต่งจีบด้านหน้าให้เรียบร้อย แล้วเก็บผ้าส่วนเกินรวบไว้ที่ชายพก ผู้แสดงจะต้องรวบจับผ้าปีก และผ้าส่วนเกินไว้ด้วยกันทั้งสองข้างตามลำดับ
คือว่า
จับชายผ้าที่จีบไว้โจงไปด้านหลัง คาดด้วยผ้ารัดเอวทับหางผ้าโจง อ้อมมาด้านหน้า ทับจีบปีกตรงชายพก ผู้แสดงจับกดผ้ารัดเอว ทับจีบที่จับไว้ให้แน่น ผู้แต่งจะมัดเชือก และแต่งปีกให้เสมอกันทั้งสองข้าง โดยใช้นิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนาง สอดไว้ตามร่องจีบ เพื่อจัดแต่งจีบ การแต่งปีกผ้านุ่งนี้เรียกว่าตีปีก
ก็ไม่รู้ว่า ก็คือไม่รู้ว่ามันใคร
จากนั้นจึงมัดเชือกให้แน่น โดยมัดด้านล่างของผ้า แล้วให้ผู้แสดงกดลงและไปผูกด้านบนของผ้า หางลิง การใส่หางลิง ให้ผู้แสดงหันหลัง วางหางลิงให้อยู่กึ่งกลางระดับเอวด้านหลัง แล้วมาผูกปมด้านหน้า ห้อยก้น การใส่ห้อยก้น ปิดด้านหลังทับหางลิง ให้ชายล่างของห้อยก้น พอดีกับชายผ้านุ่งที่ทบมาจากด้านหน้า ถ้าห้อยก้นยาวมากไป ให้พับแล้วไปผูกปมด้านหน้า ห้อยข้าง การใส่ห้อยข้าง จะต้องใส่ให้ชายของห้อยข้างเท่ากับชายของผ้านุ่ง ประมาณหัวเข่า ถ้าห้อยข้างยาวเกินไป จะต้องพับให้พอดี คาดผ้ารัดเอวผูกทับห้อยข้างทั้งสองข้าง เสื้อที่ใช้ในการแสดงโขนจะเป็นเสื้อแขนยาว หากเสื้อตัวใหญ่ก็จะเนาหลังเสื้อด้านในให้เข้ารูป ความสำคัญของการใส่เสื้อ ผู้แต่งควรระวังไม่เย็บเสื้อแน่นเกินไป เพราะจะเป็นอุปสรรคต่อการแสดง วิธีการเย็บเสื้อให้เข้ารูปดูสวยงาม ผู้แสดงต้องจับเสื้อให้พอดีกับรูปร่าง ดึงเสื้อด้านหน้าเข้าหากัน เมื่อได้ขนาดแล้ว ลงมือเย็บเสื้อ
ดู พิลึก
ขั้นตอนนี้ผู้แต่งต้องมีความชำนาญในการคำนวณฝีเข็มที่เย็บลงไปให้ลายสองข้างตรงกัน โดยวิธีเย็บที่เรียกว่ารักร้อย จะเริ่มเย็บตั้งแต่กลางหน้าอก และค่อยๆเย็บเข้ารูปตั้งแต่ใต้อกลงมาจนถึงเอว แล้วผ่อนฝีเข็มตามรูปร่างจนถึงสะโพก โดยการเย็บหลวมๆ
ทันเข่ากึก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 
ขั้นตอนต่อไปคือการดึงด้ายรักร้อยให้กระชับ ผู้แต่งจะดึงสาวด้ายจากใต้อกลงมาจนถึงสะโพก การดึงด้ายให้ลายเสื้อทั้งสองข้างมาชนกันสนิทพอดี ไม่ควรเห็นเส้นด้ายที่เย็บไว้ เรียกว่ารัดเครื่อง ด้ายที่เหลือจากการดึงให้เข้ารูปยังคงเก็บไว้สำหรับเย็บรัดสะเอว รัดสะเอว การใส่รัดสะเอว เมื่อเย็บเสื้อเรียบร้อย ผู้แสดงจะหันหลังให้ผู้แต่งพับเก็บชายเสื้อด้านหลัง ไล่มาด้านหน้า ใส่รัดสะเอวคาดทับชายเสื้อที่เก็บพับไว้ วางรัดสะเอวอยู่ระดับสะโพก ชายผ้าด้านบนของรัดสะเอวจะอยู่ต่ำกว่าเอวจริงเล็กน้อย ส่วนชายด้านล่างของรัดสะเอวจะอยู่บริเวณสะโพกบน วางลายตรงกลางให้ตรงกับจีบหางกระเบนที่ด้านหลัง อ้อมชายผ้ารัดสะเอวทั้งสองข้างมาด้านหน้า วางชายผ้ารัดสะเอวไขว้รวมกับชายพก เชือกที่ติดมากับรัดสะเอวผูกรวมกับผ้ายกมัดให้แน่น จากนั้นใช้ด้ายเข็มที่เย็บเสื้อค้างไว้ เย็บเก็บรัดสะเอวต่อให้เรียบเนียนเข้ารูป
ฉันเชิงเจ้าชู ดังคู่ตาข้อ จะเยา จะยอเหลือลำเพราะลำหนัก
ตรึงด้ายเก็บชายรัสเอวทั้งสองข้างโยงเข้าหากันให้แน่น ให้รัสเอวแนบเนียนไปกับผ้ายก
แม่สีเอ๋ยแม่สีวานอนทรงพัดสตราพร ผิดเหตุผิดพาน
ห้อยหน้า การใส่ห้อยหน้า จะใส่ห้อยหน้าทับปมชายผ้าที่นุ่งทั้งหมด
ใครเห็น ใครทัก
ที่รวบไว้ด้านหน้า การใส่ห้อยหน้าจะรวบด้านบน
ดูรัก ดูหลัง
ให้อยู่ระดับหน้าท้องพอดีกับชายผ้ารัสเอวด้านบนที่เย็บมาชนกัน ทิ้งชายห้อยหน้าลงอยู่ประมาณหัวเข่าของผู้แสดง การใส่ห้อยหน้าห้อยข้างจะต้องสัมพันธ์กันคือห้อยหน้าจะอยู่ระหว่างกลางของห้อยข้างและมีความยาวกว่าห้อยข้าง เมื่อวัดชายห้อยหน้าและห้อยข้าง ชายห้อยข้างจะสูงกว่าห้อยหน้าประมาณ1 นิ้ว หรือดูจากชายครุยให้ริมขอบผ้าห้อยหน้าเท่าริมชายครุยของห้อยข้าง เย็บแขนเสื้อ ขั้นตอนต่อไป คือการเย็บแขนเสื้อ สาเหตุที่เย็บแขนเสื้อเป็นขั้นตอนสุดท้าย เนื่องจากผู้แสดงจะต้องจับผ้าในการแต่ง ผู้แสดงจะเหยียดแขนตึง ผู้แต่งช่วยดึงแขนเสื้อให้พอดี และเย็บใต้ท้องแขน ไล่ลงมาจนถึงข้อมือทั้งสองข้าง
ด้วยนาฏยาตรา พิธา พิกล ระงับทุกโศนทนข่มใจเอ่ย
ถ้ากระแจ จันปรุง
กรองคอ การใส่กรองคอโดยเย็บไว้ข้างหน้าแล้วเย็บติดกับตัวเสื้ออีกทีหนึ่งเพื่อความเรียบร้อยและป้องกันการหลุดในขณะแสดง
ไม่ชอบ
เข็มขัด ขั้นตอนต่อไปเป็นการใส่เข็มขัด คาดเข็มขัดทับขอบรัสเอว ให้หัวเข็มขัดอยู่ตรงกลาง ชายบนห้อยหน้า และจะไม่คาดเข็มขัดให้พอดีกับเอว ต้องคาดให้หย่อนลงมาพอดีกับลายปักด้านบนของห้อยหน้า ทับทรวง วิธีการใส่ทับทรวง ทับทรวงจะใส่ไว้ระหว่างอก จัดให้วางทับกรองคอ ตรงขอบลายของกรองคอที่เป็นรอยหยักปลายแหลม ด้านบนของทับทรวงจะตรงกับรอยหยักของกรองคอ ตรึงสายสร้อยให้ติดกับทับทรวง
เรื่อง
สังวาล วิธีการใส่สังวาล สังวาลมีสองสาย สวมสังวาลโดยไขว้สายทั้งสอง ทับเหนือทับทรวง สายสังวาลที่ใช้จะเป็นสายที่ตรึงติดตาบหลังตาบทิศ สายสังวาลนี้จะมีขนาดสั้นยาวขึ้นอยู่กับลำตัวของผู้แสดง การติดตาบทิศเข้ากับสายสังวาลนั้น สายสังวาลด้านหน้าจะยาวกว่าสายสังวาลด้านหลัง การใส่สังวาลให้สวยจะต้องวางตาบหลังให้อยู่ต่ำกว่ากรองคอเล็กน้อย ระดับความยาวของสังวาลเมื่อใส่แล้วจะอยู่ไม่เกินขอบชายล่างของรัสเอว ตำแหน่งของตาบทิศจะอยู่เหนือห้อยหน้าและห้อยข้าง ทับอยู่บนรัสเอว ขั้นตอนสุดท้ายจึงสวมศิราภรณ์ประดับศีรษะ คือ หัวหนุมาน